เอารถไปดิ ไหนอ่ะ พ่อไปซ่อนไว้ รำคาญ
มึงเอาไปไว้บนต้นไม้เหรอเงี้ยเหรอ มึงเอาไปฝังดินเหรอ
กราบสวัสดี everybody ของ Ozrealman ทุกทุกคนค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเราได้พาพ่อมาแบบเขาเรียกว่า ล้างล้างล้างอะไรนะล้างจิมิ
ล้างแขน
ล้างแค้น
ไม่ใช่เราล้างแค้น
วันนี้ได้เห็นน้ำตาพระเอกแน่ มันกะว่าเดี๋ยวมันจะเอามาแต่งซิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อนนะมันเป็นใครเออเขา
จะ
ที่ตัวไงเขาจะซื้อรถคันนี้ไปแต่งเป็นรถวิบากกรรม
คือใคร
มันมีสองอย่าง มันจะแต่งวิบากเห็นในสื่อที่เขาแต่งกันตวงเป็นแสน
โอ้คันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออ
ไม่น่าได้
แต่มันมันจะไปทำวิบากไงมันเห็น
มันกะว่าเดี๋ยวมันจะไปแต่ง
มันเห็นทำแล้วไง
มันเห็นไง
เออ
อดใจไม่ไหว
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเขาประเภทแบบเงี้ยเดี๋ยววันเนี้ยมึงเจอ นี่
วันนี้นะคะเราก็เลยให้พ่อจัดการให้เรียบร้อยเลยก็คือเราจะให้พ่อเนี่ยทาสีรถคันนี้ทั้งคัน
แปลงโฉม
แปลงโฉมเสร็จปุ๊บเราก็อยากจะรู้ว่าสีเนี่ยมันดีขนาดไหนอะเนาะว่ามันกันสนิมได้หรือเปล่า
อ่า อ่า
เราก็เลยง่ายๆทำอะไรไม่ยิ่งใหญ่มากเอารถแมคโครยกแปะแช่น้ำเลยสองวัน
โอ้โห
แช่น้ำไม่พอแช่เยี่ยว
ใช่แช่เยี่ยวเสร็จแล้วทำอะไร
เอาแทรกเคียน
เออ
เคียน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 
เออ เออเออเออ
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
เคียนมันให้มันหายแค้นเคียนอีกเคียนมันให้มันหายหายทรพี กลับกลายเป็นคนดีเคียนเคียนเคียนมันเข้าไป
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ารถคันนี้จะขึ้นสนิมหรือเปล่าหลังจากที่เราทาด้วยสีเรียบร้อยแล้ว
มันจะมีอยู่สองอย่าง
อ่า
เอาไปแช่ไว้แล้วหาเจอ
แช่ไว้ กลับ
กับแช่ไว้แล้วหาไม่เจอ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราจะไปเอาแช่บ้านคนอื่นด้วย
โอเค
ต้องเจอ มันต้องเจอ
โอเค
ไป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 
ดิใครมันจะมาเอา
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายมันเครื่อง โอ้โอ้ยกล้อข้างนู้น
อ้าวเฟรม
ฮะ
เฟรมแตก
มึงเอาไปแบบนั้นเลยเหรอ
ก็ถ่ายมันเครื่องไง
ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วมึงจะเอาลงมาแหมมึง
ขันน็อตสิพ่อขันน็อตนี่ไงขันน็อตไปกุญแจมาเครื่อง
อ่ะแล้วทำยังไงตกลงอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายเงี้ย
มืออยู่นี่ไง ใช่
ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ถ่ายกันอย่างนี้
มันต้องตะแคง
ใช่ อะไร นี่ คุณโดนดราม่านะคุณเอารองเท้าตบหัว
เออคุณรองเท้าตบหน้าผู้หญิงด้วย
เออดูดิ
เออ
ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะทำไมทำแบบนั้นอ่ะ
คุณคุณทำงี้นะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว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 
ไอ้สัตว์ มึงจะเปิดซอกกูใช่ไหม มันเครื่องอยู่นี่ น็อตน้ำมันเครื่องอยู่นี่ แล้วหงายท้องใหม่
มึงจะ
เอ้ยมันไม่ใช่
หายเหี้ยอะไรเหรอทำไมมึงจะต้องหงายอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่เหรอวะไม่ใช่
กูละเครียดกับมึงจริงๆเลย
ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
ต้องเอียง
ชาติเออตะแคงมาดิแล้วมึงไปตะแคงหงายมันขึ้นไปทำไม ฮะน้ำมันแม่งก็ลงยันนี่มึงนี่มันหึงไอชาติของกูเอาไอ้เหี้ย
อ่ะ
เออไหลจกๆเลย
อืม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถ่ายน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะทำอะไรต่อไป
เก่งมาก โอเค รู้หรือเปล่าทำไมคันนี้มันถึงสภาพเหี้ยเละเทะอย่างเงี้ย
เพราะอะไร
นี่ไงมันเป็นสนิม
มันเป็นสนิมเนี่ย
สีแล้วเจ้าของเก่าเขาไม่ดูแล เห็นไหมเป็นสนิมมั้งเนี่ย
อืม เจ้าของเก่าเขาตักเอาแต่ได้ซื้อมาราคาถูกๆพันสองพัน
เออ
บากาม
เออ
ดูแลก็ไม่ดูแล
เออ
เอามาขาย
วันวันก็เอาแต่หี
เออเอออะไรวะใครเนี่ย โอ้โห
ไอ้สัตว์กูทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปจมน้ำเรามาทาสีกันสนิมก่อน
ถูก
นั่นก็คือสีวูดเทคซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ
โอ้
โอ้
กันสนิมได้ทุกชนิดเขามีทั้งหมดสามชนิดนะครับมีชนิดเนียนด้านชนิดกึ่งเงา
ตัวนี้กันสนิมเหรอ
ด้าน
ไม่ใช่นี่หน้าด้าน
อ่าโอเคเงาชนิดเง
เออ
เอ
า
สาม
อ
อ่า
ชนิดชอบแบบไหนก็ไปเลือกกันเอง
ใช่
อ๋อเลือกเอาเลยตามใจชอบ
มีสีเยอะด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าทาแล้วจะไม่ไม่เป็นสนิมจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราจมน้ำไว้สองสามวันสามคืน
เราจะทิ้งไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
หรือบางทีไม่เป็นสนิมไม่พอไม่เจอรถ
ไม่เจอรถ
โอ้โห
ขอให้เจอเถอะขอให้เจอเถอะเดี๋ยวมันจะไม่เห็นสีฮีโร่
ตาย มันหาไม่เจอจ่ายตังค์ฟรี
two in one นะครับเป็นสีกันสนิมแห้งเร็วไม่ต้องรองพื้นเดี๋ยวเราไปทากันเลยจัดเลย
ลอย
สีฮีโร่ two in one สีกันสนิมแห้งเร็วไม่ต้องรองพื้นสีเคลือบและรองพื้นกันสนิมในตัวยึดเกาะแน่นทุกโลหะทุกพื้นผิวแม้ผิวมัน ลดขั้นตอนประหยัดเวลาและประหยัดเงินทั้งแบบเงาและด้านชนิดเงาและกึ่งเงาแห้งเร็วกลิ่นบางเบา
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งสีฮีโร่ไป นี่ครับเราทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ออกมาอย่างกับลดราคาห้าล้านกว่าบาท
เป็นไง
แล้วจะบอกว่าทาเสร็จเมื่อกี้ทิ้งไว้แป๊บเดียวแห้งแล้วเนี่ยแห้งจริงนะเนี่ย
เฮ้ยแห้งแล้วอ่ะแห้ง
ถ้าแห้งผิวอ่ะห้าถึงสิบนาทีก็แห้งแล้ว
เหรอแห้งไว
เออ
แห้งทาทับอ่ะจะทาทับครั้งที่สองก็ยี่สิบนาทีก็แห้งแล้ว
เอ้
เออ
ย
แต่ถ้าแห้งใช้งานก็สามชั่วโมง
อ่า
แห้ง
แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะกลิ่นแบบเบาๆอ่ะ
แจ๋วเลย
กลิ่นเขาเรียกกลิ่นเบาบางสีเขาสวยนะแต่รถมันเหี้ยมันมันเป็นสนิมมันเลยไม่เรียบบางทีอ่ะช่วงนี้มาดูท่อดิ
เออ
ท่อเนี่ยมันมันเป็นสีด้านมันจะดูออกเนี่ยมันจะกึ่งกึ่งเงา
โอ้ท่อเนียน คุณเป็นคนทาท่อใช่ไหมครับ
สีด้าน
เออ
ชอบแบบไหนก็เลือกใช้กันได้สีดี
เจ๋งเลยอะครับเป็นไง
แล้วจะบอกว่าเนี่ยสามารถทาได้โลหะทุกชนิด
อ๋อ
ทุกพื้นผิวแม้ผิวมันก็ทาได้ยกตัวอย่างให้กัลวาไนซ์สแตนเลสอลูมิเนียมเมทัลชีทเหล็กชุบซิงค์เหล็กดังเหล็กกล่องอลลอยไฟเบอร์ซีเมนต์สายเทียม
สแตนเลส อ๋อเชื่อ
โอ้โห
พลาสติกไฟเบอร์กลาสโอ้ยพูดไม่หมดเอาเป็นว่าทาได้ครอบจักรวาล
นี่มันก็ นี่มันก็ทุกอย่างเลยนี่นี่มันไม่มีอะไรที่ทาไม่ได้แล้วนี่
ใช่ทาได้ครบ
ยกเว้นอย่างเดียวอย่าไปทาคน
อ๋อ
ใช่
ล้างไม่ออก
เราไม่ออกจริงๆนะทาคน
ลองนี่ลองเราไม่เชื่อ
อ่ะลองลอง
พอแล้ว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 
ไอ้พวกทาเหล็กตกแต่งสไตล์ล้อเนี่ยสวยเลย
เป็นไง
ใช่ยิ่งแบบด้านๆอ่ะเนาะ
เลือกใช้กันได้เลย
อ่าโชว์งานไงโชว์โครงสร้างอ่ะ
ด้านๆเอาไปทาแบบสไตล์เรา
นี่ขนาดรถไม่สวยนะยังทาออกมาสวยเนี่ย
ใช่รถมันไม่สวยเองถ้ารถสวยมันเนียนกว่านี้นี่ครับ
อ่า
confirm สีดีจริงซุปเปอร์ฮีโร่จากวูดเทคนะครับไปใช้ได้ไปหาซื้อได้หมดเลยทั้ง Global House Home Pro Mega Home ดูโฮมไทยวัสดุ
เฮ้ย
ครบทุกที่
วัสดุไทยวั
พูดดิ
โอ้โห
สดุ
ร้าน
ซื้อ Online ก็ได้ทั้ง Shopee Lazada นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
อือหือ
ใครกำลังทำบ้านหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเหล็กงานนี้พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับใช้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
สั่งมาเลยได้นี่จริง
ดีจริง แล้วกระป๋องนึงไม่แพงคุณภาพเนี่ยไม่แพง
เนี่ยทาทาทารถทั้งคันเนี่ยใช้ยังไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่กับ
กระป๋องเล็กยังใช้ไม่หมดเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา จะเอาไปลงนะ
ได้เวลา ได้เวลาแล้ว
แต่ไม่ใช่วันนี้
อ๋อ
เฮ้ยต้องซ่อนนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวลากไปซ่อน
ให้ให้มันแห้งสักนิดนึง
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันเห็น
ใช่เรากะว่าจะให้แห้งเลยแห้งแบบแห้ง่เยอะๆเลย
เออ ใช ใช่
แค่เดี๋ยวเราไปดูกันวันพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะนำรถไปแช่ยังไงแล้วเราจะแช่ทั้งหมดสองวันมาดูกันว่าสนิมจะขึ้นไหมเราเปรียบเทียบกันชัดๆเลยระหว่าง
ใช่ตรง
บาง
ตรง
ตรงตรง
บางที่
ที่ทา
ที่เราไม่ได้ทา
มันไม่ทา
อ่า
กับตรงเขาเรียกว่าอะไรนะซี่ล้อแม็ก
ล้อล้อ
ใช่
ใช่
เราไม่
ใช่
ล้อแม็ก
ได้ทา
ใช่โอเคนะ
ล้อแม็กไป
ไป
ตอนนี้ก็เช้ามากประมาณเก้าโมงเช้านะคะ เราก็เรียบร้อยแล้วพ่อทำเมื่อวาน
ตอนนี้อะนะคุณชายเขายังหลับ เดี๋ยวเขาตื่นมาเขาก็จะคิดว่าฝันร้ายไป
อ่า แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราเอา
ใช่ไหม
ไม่
แช่ไว้อะมันมัน
เขาจะฝันร้ายไปป่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแอบถ่ายให้ดูมันหลับสนิทจริงเว้ยสนิทแบบสนิทจริงเมื่อกี้เข้าไปเรียกแล้วไม่ตื่น
เหรอ
เออ
ด้วยเออ
เรียกทำไมอ่ะ
สงสัย
เดี๋ยวพาไปดูมันแบบหลับจริงหลับหลับหลับจริงอะหลับแบบ
หลับหรือตาย
เขาประเภทแบบ อาจจะเป็นฝันร้ายตื่นมาเนี่ย นึกว่าความฝัน
ก็ที่เราเอาเอาลงเช้าเนี่ยเพราะว่ามันจะ
อืม
มันจะไม่อยู่พอดีอีกสองวันเนี่ย
อ่ะ
โอ้
ถึงแล้วนะคะ
กว่าจะขับมาถึงนี้ได้เนี่ยครึ่งชั่วโมง เสียงดังให้หมายชาวบ้านตื่นมาแล้วเนี่ย
โอ้
อ่า
เมื่อเช้าพ่อบอกเจ้าของบ้านเขาว่าไงบอกจะเอามอเตอร์ไซค์มาทิ้ง
ไหน เออเขาว่าฮะ ไม่รู้อะแต่คลิปเนี่ยมึงเดี๋ยวมันจะต้องมีคนร้องไห้ใช่ไหม
เออ
จะแกล้งเขาต้องมาลงน้ำ
จะทำทำอะไรเนี่ยพ่อจะทำอะไร เร็วดิเดี๋ยวมันตื่น
นี่จะมาแกล้งคนอื่นแล้วต้องลำบาก
ไม่ไหววะเนี่ย
ยังไม่ทันจะลงมือเลยแม่งก็เป็นเวรกรรมซะก่อนแล้ว
จะแกล้งลูกชายแค่คนเดียวนี่ถึงกับลงทุนต้องลงไปสำรวจก่อน
เฮ้ยกูก็เปลี่ยนใจ
เขาแกล้งใครวะ
กูกูไม่แกล้งมันละ
ทำคุณลำบาก
เนี่ยจะแกล้งมันแล้วมาต้นเนี่ยดูดิ
คลิปง่ายๆก็ไม่ทำ
ก็ถึงได้บอกดูดิเวรกรรมแม่งสนอง เร็วเร็วโอ้โหย
ลึกไหมพ่อ
ลึกสิหายทั้งคันแหละ
โอเค
น้ำโคตรเน่าเลยอ่ะ
โอ้ยหายทั้งคันเลย
แต่
ดู ไปไป
เย้ เย้ ลงไปแล้ว
เอาซ่อนตรงนี้ก่อนนะ
โอเคจมแล้ว
ไม่มิดไม่มิดพ่อไม่มิดพ่อไม่มิด
โอเคโอเคโอเค
มิดยัง มิดยัง
สวยงาม
พอพอเดี๋ยวกว่าเราจะมาแหนมันก็เต็มหมดแล้วน่ะ
ไป
แดกไม่ได้ อ้าวพ่อ มา ยา ที่ซื้ออะ
อ๋อไปซ่อนไว้แล้ว มีแต่คนมาถามขอซื้อรำคาญเลยไปซ่อนไว้เลย
เอาไปดิเดี๋ยวยิ้มจะไปทำวิบากแล้ว
เอารถไปดิ
ไหนอะ
พ่อไปซ่อนไว้ รำคาญ
จอดไว้ก็บอกคนเขาไปดิว่าขายไปแล้วขายไปแล้ว
มันรำคาญมันไม่เห็นตรงไหนมันก็ไปถามตรงนั้น
เอาเก็บไว้ไหน เอาไหนอะ ไปเก็บอะไรไกลขนาดนั้นโอ้โห
ไปแล้วไปหารถกันละ
เฮ้ยเขาโวยวายใส่พ่อทำไมวะ
ไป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 
พ่อกลัวหายเราไว้ไหนกัน
เฮ้ยทำอะไรเสียงดังกันอ่ะ
จำได้เปล่าไว้ตรงไหน
ไว้อย่างดี
พ่อเอามอไซค์กูไปซ่อน
ใช่ไง
ไอ้คัน
จะซ่อนทำเบื้องอะไรก็ไม่รู้
ไอ้คัน วี อาร์ ที่มึงซื้อไปอ่ะ
จะเอาไปทำวิบากสั่งของ
เจ้าเปล่าเจ้าว่ารถมึงอ่ะ
เอาดิ
ขับแบ็คโคไปเด้
มาขับแบ็คโคมา
ขับมา
อะไรวะพูดจาเป็น
มึงเอาไปไว้บนต้นไม้เหรอมึงเอาไปฝังดินเหรอโอ้โหไอสัตว์รถรถดีๆมึงเอาไปไหนเนี่ยพังนะคืนตังค์ด่วนเลยนะ พังนะ
มึงก็รู้อยู่เงินเข้ากระเป๋ากูแล้วไม่มีแล้ว
รถคันนี้นอกจากยิ้มก็ไม่มีผีที่ไหนจะซื้อหรอก
ซื้อพ่อไปเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าเหรอ
ขายคนอื่นนะเจ็ดแปดพัน
ไอ้สัตว์
เชิญพอ
ดูถูกของกูแล้ว
พอพอลูกนะกดราคายิบหายเลย
เอาก็ไปกดอะคนอื่นไม่ได้ไง
มามามา
เอาหมไว้บ้านคนอื่นเขาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมันหาย
ต้องซ่อนให้มิด
โอ้ยเหี้ยรถคันหมื่นกว่าบาท
อะไรกันลงมา
มันซับซ้อนลึกลับอะไรวะ
ลงมา
โอ้ย
แล้วใช่ไหม
นี่รอยยังอยู่เลยนี่หว่า
กูก็ต้องบอกว่าฝังไว้ตรงนี้
มามามึงจะดูไหมของมึงอ่ะ
เอาไปไว้ในน้ำเหรออย่านะ
ยกมือไหว้ก่อน
เย็บ
อย่าบอกว่ารถอยู่ในน้ำนะ
มึงมาอธิษฐานตรงนี้
นี่เงินหมื่นกูอยู่ในน้ำเหรอ
มึงมึงนั่งอธิษฐานต้องนั่ง นั่งแบบเดี๋ยว
รถก็รถยิ้ม ต้องอธิษฐานดิกูไม่น่าซื้อเลย
ยาวกว่ารถมึงอ่ะ
เอาดิ
รัดเขาไว้เนี่ยแม่งเลยนั่งลงไป ยกมือขึ้น เออหลับตา
หลับตาด้วย
นะโม นะโม นะโม
โอ้ย
ครับ
โอ้ย
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย
ว้า ว้า
ได้ไหม
ไอ้ได้เจอยังเจอเห็นไหมกูหลอกมึงว่า โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้หลอก
แหวกแหนหน่อยจะเห็นรถจะดูรถ
เจอยัง
เออกลับบ้านแล้วโอ้ยมึงเจอแล้วยังมึงก็จัดการมาขึ้นมานะ
ขาติดเราขึ้นขาติด
จริงไหมเนี่ย
จริงขาติด
เป็นยังไง
เอาลูกขึ้นมาเลย
เอาลงรถเอารถกูลงมาแช่น้ำไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไปขาติดลงมาช่วยหน่อย
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
แหมไอ้สัตว์แล้วนอนเงียบเลยนะมอไซค์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะเนียนกิบเลยอ่ะ
เนียนมาก
มึงเปล่าเดี๋ยวจะหาว่ากู
สีอะไรสีอะไร
ใช่ปะเนี่ย
ใช่
ยืนได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเหยียบมอไซค์อยู่เนี่ย
มอไซค์
ไอ้สัตว์กูจะแจ้งตำรวจมอไซค์มาซ่อนโอ้โห สี เห็นสีแล้ว เห็นสีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นมาไปดูคตินะเว้ย
เออเฮ้ยตอนนี้เอารถขึ้นมาดูดีกว่า
แล้วจะเอาขึ้นยังไงอะ
รถแบคโฮไงที่ให้ขับมา
แล้วใครจะขับ
มึงไง
แล้วใครจะยก
มึงไง
โอ้โหไอ้สัตว์
สวัสดีครับคุณผู้ชม ข่าวเช้าวันนี้มีรายงานเหตุแจ้งเข้ามานะครับ ว่ามีชายอายุวัยกลางคนนะครับ ขับรถลงไปในน้ำแม่ต้องมาช่วยกู้ซากกันพันละวันเลยครับ ทางอาสาและก็ชาวบ้านนะครับ ต้องมาช่วยกันกู้ซากขึ้นมา โอ้โห ไม่รู้ไปเมาอีท่าไหนครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ลงไปในน้ำครับ โอ้โห น่าเวทนาจริงๆครับ
รถกูเปลี่ยนสีไม่ได้ยังไง
เอาดูคติ มันแช่น้ำนาน
ดูกระติกกันไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์
ทาสีให้เรียบ
แล้วใครทาสีโชกล่ะ
เรียบเลย
โอ้ย
พาขึ้นมาวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเด็ดน้ำนิดนึง มึงทำเหี้ยอะไรกับรถกูเนี่ย
สวยปะล่ะ
เป็นไงเยอะ
รถกูไม่เป็นสนิมหมดแล้วไงพ่อเฮ้ยผมไม่ต้องห่วง
โอ้โหพูดได้ไงมาดูมาดูนี่มาดูนี่ล้อตรงนี้เห็นไหมเป็นสนิมหมดเลยเนี่ย
อืม
แช่ไว้ตั้งสองสามวันอะ
โอ้โหนี่ถ้ากูทักช้าหน่อยไม่เป็นอาทิตย์เลยเนี่ย
แต่ว่าตรงนี้อ่ะ
ที่สีหมดเลยว่ะเนี่ย
เห็นไหมสีกลิบไม่เป็นสนิมเลย
เออดูดิ
นะเพราะอะไรรู้ป่ะ
นะ
ทาสีกันสนิม
มึงใช้เวลามาขายของไหมเนี่ยแล้วรถกูจะขายได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้กูไม่รู้เมืองกูขายของกูก่อน จำสีวุฒเทคได้เปล่า
สีวูเทค
เออ
เขาไว้ทาประตูบ้านไอ้สัส
อันนี้สีฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่สีกันสนิมทาเหล็กได้ทุกชนิดเนี่ยเห็นไหมมีไหมสนิม
ไม่มี
ไม่มีสนิมเลยนี่
ไม่มีใครจะซื้อต่อกูด้วยเนี่ยรถเนี่ย
เฮ้ยแต่แกนแกนชกไม่เป็นสนิมเลยอ่ะเพราะสีเคลือบอ้าวอ้าวไปหักมาทำไม
อ้าว รถมึงเองนะเนี่ยอ้าวทำไมมันแตก
ก็เมื่อกี้นี่มึงโยกเรื่องของมึงแต่ว่าวันนี้นะครับใครที่อยากได้สีดีๆอย่างสีซุปเปอร์ฮีโร่นี่เห็นไหมสวยมีทั้งสีเนียนด้านสีกึ่งเงาสีเงาเห็นไหมสามชนิดเลยนะทาได้ทั้งเหล็กทุกชนิดอะที่เราบอกอะทาได้หมดอะครอบจักรวาลมากง่ายๆสั่งซื้อ
สีเงา
Online ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Shopee Lazada หรือที่ที่ไหนบ้าง
ไหนอะไทยทิเก็ตเมเจอร์มั้งไอ้เหี้ย
โฮมโปรดูโฮมอะไรอะที่ทำบ้านเออมีหมดอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสีสวยๆจากสีซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ
ไทยวัสดุมีหมด
ทำให้เราสนุกสนุกได้แบบนี้
กูต้องขอบคุณด้วยไหม
ขอบคุณด้วยขอบคุณถ้าไม่มีสีนี่รถมันไม่อยู่ในน้ำนะ
ใช่นั่นแหละ กูนี่เป็นประบูอยู่แล้ว
ไม่งั้นเอ้าไม่งั้นรถมันเป็นสนิมทั้งคันนะเออเออนี่ไม่เป็นสนิมเลยนะ
ให้มันเป็นไป ให้มันเป็นไป
ลาไปก่อนครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับคลิปหน้าเจอกันคาริเบียนลงแม่น้ำเจ้าพระยา